สวัสดีครับพี่น้องที่ รักนกเขานะครับเป็นรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ก็พบกับผมในคลิปที่2นะครับกับคุณพ่อเอกนะครับวันนี้ก็ได้คุยกันไปเบื้องต้นแล้วนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์นะครับต่อไปก็จะมาดูนะครับนกต่อนะครับของ คุณพ่อเอกนะครับที่ท่านได้ เลี้ยงไว้นะครับโอ้วันนี้จะเทียบครูให้ฟังเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับครับครับ
อ้าว โอ้โห ยังไม่ทราบ
มีเลี้ยวตันครับเลี้ยวตันครับตัวนี้
อ๋อมีหลิวตันด้วย
เลี้ยวตันสองตัวครับ
โอ้ ครับ ไปดูใกล้ๆได้ไหมครับ
ครับได้ครับได้เลยครับอาจารย์
ผมกลัวมันนั่นกลัวไม่คูกลัวตกใจผม
ครับครับครับคู่ครับ
อือหือ
เลี้ยวตัน เสียงหน่อยตัวนั้นครับ
ตัวนี้นกต่อหลักของพ่อเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับครับสองตัวนี้แหละครับ
อ๋อสองตัวนี้
ครับครับ
โอ้โห
อันนี้ก็เฉลยครับเฉลยตัวนี้แหละ
ครับนี่
นี่ก็เลี้ยวตันตัวนี้
ตัวนี้หองดีเสียงหองดีพี่น้องครับ
ครับ ครับ
นกต่อคุณพ่อ โอ้โหคูยาวๆนี่แหละครับนกมันได้อายุแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับมันเล่นได้นานครับนกอ่ะคืออีกวิธีหนึ่งในการสังเกตนกที่อายุเยอะๆเนี่ยนะครับ
ครับครับ
มันจะคูแบบไม่เหนื่อยครับคูยาวตลอดเลยครับพี่น้องครับ
ครับคู่แล้วตัวนี้ คู่แล้วคู่แล้วตัวนี้
ฮะ เอาแล้วครับเริ่มป่าแตกแล้วครับพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง
ครับ
อู้อันนี้นกใหม่นะพ่อนี่
ครับไม่ครับไม่มัน
เพราะว่าขันเสียงยังไม่เต็มเท่าไหร่
ครับครับ
ครับอู้นู่นครับ
ครับคู่แล้วนะครับ
ตัวนั้นก็คูอีกแล้วครับ
ครับไอ้เป๊ไอ้เป๊
โอ้โห ไอ้เป๋ นะครับ นี่นะครับสังเกตนกที่มีอายุเยอะครับเนี่ย มันจะคูแบบไม่หยุดนกอ่ะเนี่ยครับเล่นได้ยาวๆเลยเนี่ยแหละเวลาเราไปซื้อนกนะครับนี่คือวิธีสังเกตในการดูว่านกอายุเยอะแล้วนะครับนี่ แหละ กี่ปีแล้วว่านกคู่นี้
3 ปีกว่าครับ
3 ปีกว่าเนาะครับนี่แหละคือเล่นแบบมาแบบ แหลกลานแล้วพ่อนะ
ครับครับครับ
แบบนั่นเลยนะครับเอาเดี๋ยวลงมาดูนะพ่อทีนี้
ครับครับครับ
ขอดูลายชัดๆเจนเลยพ่อครับ
ครับ
ครับก็มาดูนะครับตัวแรกนะครับนกต่อหลักของ คุณพ่อเอกนะครับ ตัวไหนพ่อที่มาจากต้นมะม่วงคือไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวที่มาจากต้นมะม่วง
นี่ครับนี่เจ้าแซมเจ้าแซม
อ๋อตัวข้างล่างเนาะ อันนี้ชื่ออะไรพ่อ
นะอันนี้ไอ้หลิว
มีชื่อไหมนี่ หลิวตันไหมพ่อตัวนี้
ตันเลยครับ
ตันเลยมีคารมยังไงบ้างพ่อนี่
ตันเลย ก็มีบ้างอาจารย์มี โดนๆก็มีขัดมีหนุนนะครับ
อ๋อแต่ว่านานๆพูดง่ายๆว่าเป็นสไตล์เป็นนกโล่งมากกว่าใช่ไหมพ่อนกตัวนี้
ครับ ครับครับครับ
ไม่มีอ่างนะครับเมื่อกี้ตามที่ฟังอันนี้คือ
ครับบ่มีครับบ่มีอ่าง
เป็นนกโซนไหนพ่อเป็นนกโซนบ้านเราไหมครับ
ครับส่วนบ้านเฮานี่ครับ
ต่อได้กับมือใช่ไหมนี่ตัวนี้
ตัวนี้ซื้อมาครับ
อ๋อขอแบ่งเข้ามา
เขาแบ่งเขามาครับ
นะครับอันนี้นกตัวแรกอันนี้นกโซนแถวไหนนะพ่อซื้อมาแถว บ้านอะไรพ่อโซน
แถวนิคมนี่ครับ
อ๋อแถวนิคม
สายปลาสายทุ่งเฮานี่
อ๋อ ไปเจอเนาะพ่อเนาะไปเจอมาเนาะ
ครับครับครับ
ก็เลยชอบหลิวตันแสดงว่าพ่อเป็นคนที่ชอบนกหลิวตันอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับจะตรงข้ามกับผม
บอก
<laughs> ผมเลี้ยงหลิวตันไม่ค่อยขึ้นพ่อ
<laughs> เออ
ครับนี่แหละแต่ว่าคุณพ่อเลี้ยงขึ้นนะครับนี่แหละ
อ่างพ่อบ่มักทอเรียวตันเลย
ยังไงนะพ่ออ๋อหมายถึงว่านกคูอ่าง
ครับครูอ่าง
ถ้าให้เลือกระหว่าง นกคูอ่างกับนกหลิวตันนี่พ่อจะชอบนกหลิวตันมากกว่า
เรียวตัน
ครับผม จะอ่างไม่อ่างไม่เป็นไรนะพ่อเนาะ
ครับบ่เป็นหยังครับ
ขอให้มันแบบว่าเป็นหลิวตันเสียงไหนพ่อชอบเสียงไหนครับนก
เสียงกลางครับ
เสียงกลางพ่อจะชอบเสียงกลางเนาะ
เสียงกลางครับ ครับเสียงกลาง
ครับอันนี้ตัวแรกนะครับพี่น้องครับ เป็นนกหลิวตันนะครับ
ครับ
นะเดี๋ยวตัวที่สองพ่อเจ้าอะไรนะลืมชื่อ
เจ้าแซม
เจ้าแซมนะครับนี่คือหลักของจริงนะครับตัวนี้หลักนะครับ หลักที่เป็นตัวละเขามันต้องมีลำดับที่1 2 3อยู่แล้วครับนกต่อเนี่ย
<laughs> ครับครับ
นะครับอันนี้คือพูดง่ายๆว่าลำดับที่เท่าไหร่พ่อนี่ตัวนี้
ฮะ
ลำดับที่1หรือเปล่าครับนี่
ใช่ใช่
หรือว่า0เลย0มาก่อน1
อันนี้ตัว เองไง
<laughs> ตัวเต็งนะครับตัวเต็งของคุณพ่อนะครับผม
ครับ
โอ้นะครับเป็นนก
ตัวเต็มเลยครับตัวนี้
มีคารมไหมพ่อนกตัวนี้
เขาลงกับบ่หลายครับ
นะครับเพิ่งจัดเฉลยมาหมาดๆเลยครับผมใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ เนี่ยเมื่อกี้นี่เข้ากันนานไหมพ่อ
ประมาณ10 นาทีเนี่ยอาจารย์
โอ้
ครับ
แต่ว่าลายคอเนี่ยถือว่าสูงนะขึ้นสูงนะนกตัวนี้
อืม
ครับ นะขึ้นสูง นะครับอันนี้คือ นกต่อหลักนะครับนกต่อหลักของคุณพ่อนะครับที่ ถือว่าเป็น นกต่อนะครับคือตอนนี้ หลังจากที่ สู่ดูนกตัวผู้ตัวเมียเนี่ยพ่อผมวิเคราะห์ผมดูแต่นิ้วเลยตอนนี้ผมดูแต่นิ้วอย่างเดียวเลยตอนนี้
ว่าเป็นนะวะ
ผมดูนิ้วอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ นะครับผมรู้สึกว่าผมมั่นใจกับการดูนิ้วนกนะครับแล้วก็ตะเกียบก็เป็นส่วนเสริมให้แบบถือว่า
<laughs>
90% ขึ้นนะพ่อ
อ่า
แต่ก่อนนี่คือแบบ เราอาจจะคำทางไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็ต้องประกอบหลายๆอย่างนะครับแต่ตอนนี้ก็คือผมดูนิ้วดูแข้งเป็นอันดับแรกเลยนะครับ
ครับครับ
แล้วค่อยมาดู ตะเกียบตูดเพื่อ พูดง่ายว่า ปิดจ็อบว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนั่นเองนะครับผมนะ ชอบดูแข้งดูขาแล้วครับตอนนี้นะครับโอ้สวยครับนกตัวนี้นะครับ สวยตานี่แดงเถือกเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นนกที่ไหนพ่อนกตัวนี้
นกโซนเฮานี่แหละครับ
อันนี้ขอแบ่งมาไหมพ่อหรือว่าปั้นกับมืออ๋อตัวนี้ก็แบ่งมาอีกแล้วโอ้โห
ครับแบ่ง แล้วแบ่งมาถือ
อ๋อครับผมเป็นแบบ
<laughs>
เพื่อไงว่านกโซนตัวเล็ก
ครับ
นะครับเป็นนกโซนตัวเล็กน่าจะเป็นนกโคกนะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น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 นกโคกครับ
ครับเป็นนกโคกเลยนะครับนี่ถ้าเป็นแบบเนี้ย
ครับ
นะครับ แล้วก็สนับปีกก็สวยนะครับเป็นหมึกก็พูดง่ายว่าสนับปีกนี่หมึกนี่หนาเลยพ่อตัวเนี้ย
อืม
นะครับหนาเลยเข้มนะครับเข้มนั่นเองนะครับหมึกเข้มหมึกหนา นะครับนิ้วเท้าก็ผู้แน่นอนแล้วโอ้โหอวบอูมขนาดนี้นะครับ
<laughs>
อีกตัวหนึ่งคืออะไรพ่อเนี่ยเอามาเตรียมรอแล้วนี่
โอ้นี่ หลิวตันหลิวตันสองไงเนี่ย
ลิวตันอีกแล้วครับผมพี่น้อง
ครับ เสียงเล็กอาจารย์
ตัวนี้เสียงเล็กโอ้โหแข้งครับ
ครับเสียงเล็ก ดู
ดูนิ้วเลยครับผม
ครับ
นึกว่าตัวหมอนนะครับเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ครับ
อวบอูมนะครับนิ้วแข้งนูน อันนี้ลิวตัน
ครับ
เป็นนกต่อหรือยังพ่อ
ยังครับนก4 เดือน
อ๋อนก4 เดือน
ครับ
ต่อได้ใช่ไหมครับตัวนี้
ยังครับต่อได้ครับนี่แหละ
พ่อต่อได้
ครับเฉลยตัวนี้แหละ
อ๋อเฉลยเจ้าลิว
เฉลยแซม
อ๋อเฉลยแซม
ครับ
โอ้โหครับ ลิวตันนะครับมีคารมไหมพ่อนกตัวนี้
มีอ่ะนี่มีขัดมีหนุนมี
โอ้เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับเห็นขัดล่างไหมครับ
ครับ ครับ
ฝั่งเนี้ยนะครับมีขัดล่าง
ครับ
นะครับหนึ่งเส้นฝั่งนี้
สิ ยืนคู่ได้อาจารย์
ฮะ
มันบ่ได้ขึ้นโยกขึ้นโยกลงเนี่ยมันสิยืน กระดิกหัวหน่อยเดียวครับเป็นคู่
อ๋อเวลาคู
ครับเวลาคู่นี่
ไม่ได้ขึ้นสุดลงสุด
บอครับ
นะครับขยับแค่หัวนิดเดียว
ครับ ขยับนิดเดียว
เทียบคูหรือยังพ่อ
บางครั้งก็คู่ครับบางครั้งก็บ่คู่คือมันช่วงมันลงช่วงมันขึ้นนี่ ถือกงกายมันก็เอาละ
เห็นมีปลอกขาด้วยพ่อทำใส่เองใช่ไหมครับ
โอ้ใส่เองครับใส่เองว่าจะให้มันสวยงาม
อ๋อ อยากให้สวยงาม
<laughs> ครับ
ทำจากอะไรพ่อปลอกขาเห็นขาวๆใสๆ
ไอ้ สายยาง
อ๋อสายยางนะครับสายยางครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยพ่อ ลองฟังเสียงสักนิดหนึ่งนะครับ
เสียงขันหนูคู่บ่
จะคูหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรพ่อถ้าคูก็คูไม่คูก็
อยากหนูคู่
ไม่เป็นไรถือว่าเราได้เห็นตัว
คู่นี่มันจะเป็นอึกๆก่อนมันค่อยออก สังเกตมา
เดี๋ยว ดูเจ้าแซมจะเปิดก่อนอยู่แล้วนกต่อ ครับ
ประมาณบ่คู่ดอก
นกมันไม่ค่อยคึกนะพ่อเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับครับนกมันบ่ขึ้น
แล้วก็ช่วงเนี้ยเห็นไหมครับนี่เวลาบางตัวมันไม่ชินในการเทียบคูวางกับพื้น
แมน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 
นะครับ คือเวลาเราไปซื้อนกนี่คือต้องถามเจ้าของว่า ส่วนมากเขาจะเทียบคูแบบไหนนะครับบางท่านนี่เทียบคูแบบเมื่อกี้ก็คือเอาห้อยราวใช่ไหมพ่อบางท่านคูแบบเอาไว้พื้นเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยบางทีเราเปลี่ยนที่เปลี่ยนอะไรบางทีนกมันก็ไม่คูเหมือนกันนะครับนี่อย่างเช่นเนี่ย
อืม
นกมันไม่ชินครับ นะ แต่ว่าถ้าเกิดนั่นมันก็จะคูแล้วมันรู้สึกว่ามันปลอดภัยมันก็จะคู
แซมนี่มันบ่ได้หุยากนี่
ครับนะ
ครับ
รู้สึกว่าจะเริ่มตั้งตัวได้แล้วครับนกต่อ แต่ว่าก็ยัง มองอยู่นะพ่อเนาะเพราะว่ามันอยู่พื้นเนี่ยมันอันตรายเยอะนะครับอยู่พื้นเนี่ย
ครับ ต้องเริ่ม
อืม
เริ่ม
ครับ อืม
พ่อมักได้มัน ตัวนี้พ่อเอาไปเขาเอาไปสักนึงกันได้นี่
เหมือน อ๋อเอากลับคืนมาใช่ไหมครับ
เกี่ยวกับตะขวนอ่ะตะขวนไอ้ ดงบังอ่ะ
อ๋อพ่อควรก็มาอีกแล้วนะครับแถวนี้รู้จักพ่อควรอีกแล้วนะครับ
<laughs> ครับนั่นแหละ ที่อัน
ครับ
แล้วมาตอนนกแถวนี้แหละแล้วมาเอาไปน้ำฟอสองตัว
ครับ อืมครับผม เอาไม่เป็นไรพ่อ มันยังไม่คึกกับนกนะครับเดี๋ยวขอดูมีอีกได้ไหมพ่อนกต่อ
มีเท่านี้แหละครับนกต่อก็มีตัวนั่นแหละครับตัวนั้นมันสต่อได้
อ๋อ แล้วก็นกฝึกใช่ไหมครับ
ครับ
นกฝึก
นกฝึกมีสองตัวตัวนี้ก็นกต่อนั่นแหละ
ตัวนี้นกต่อ
ครับ
ตัวนี้นกฝึกก็คือพูดง่ายๆว่านกฝึกนี่ได้คือได้เฉลยหมดแล้ว
ครับ ได้แล้วครับ
อ๋อ ตัวนี้ตัวแรกนะครับอันนี้เป็นนกฝึกนะพ่อเนาะ
ครับนกฝึก
โอ้ดูขนนะครับขนหลอดหรือว่าขนบัวขึ้นเต็มหน้าเลยนะครับนกถ่ายขนนะครับพี่น้อง
<laughs>
นี่ หางกำลังขึ้นสุดนะครับแต่ยังไม่สุดนะครับ
ครับ
ยังไม่สุดยังไม่สุดขึ้นเต็มแล้วนะครับแต่คือไม่ใช่ว่าบางคนเห็นขึ้นเต็มแล้วนะครับ แต่มันยังไม่สุดก็ยังเอาออกไม่ได้นะครับต้องให้หางดูข้างล่างสุดเลยครับพี่น้องครับหางล่างสุดนี่แหละมันจะสุดไม่สุดนะครับ
อืม
ขึ้นเต็มแล้วนะครับนกตัวเนี้ยแต่ว่ายังไม่สุดครับนี่เห็นไหม ยังมีขนนะครับข้างล่างเห็นไหมครับยังไม่ถึงเพื่อนนะครับยังไม่ถึงเพื่อนนะ ครับดูหน้าครับนก ขนหลอดหรือว่าขนบัว นะครับยังเต็มหน้าอยู่เลยครับผมนะ นกก็จะคึกบ้างไม่คึกบ้างนะครับเป็นธรรมดาในตัวนี้ได้กี่ตัวแล้วพ่อนกฝึกตัวนี้พ่อ
ตัวนี้ได้สี่ตัว
สี่ตัวแล้วเป็นนกคัดเองหรือว่านกแบ่งมาโอ้นกคัดเอง
ครับ นกคัดเอง ครับ
ครับผม นะ เอ๊ะดูเหมือนมันขาเป็นอะไรพ่อเหมือน
อาเป๋นก
อ๋อเจ้าเป๋ที่พ่อเรียกใช่ไหมครับ
เจ้าเป๋
ครับมันมาจากป่าเลยใช่ไหมครับเป๋จากป่าเลยใช่ไหม
เป๋จากป่าเลย
อ๋อครับ อันนี้ตัวแรกนะครับตัวที่สองนี่เป็นนกต่ออันนี้
ครับตัวนี้ นกต่อแล้วตัวนี้
ขอแบ่งมาหรือว่าคัดเองอีกพ่อ
แบ่งมา
แบ่งมาอีกแล้วนะครับผม
ครับแบ่งมา ราคา ไม่แพงถูก
ถูกๆนะครับผมถูกๆเท่าไหร่แล้วพ่อถูกๆแบ่งมา
1,500
โอ้15แดงนะครับโอ้ ทำไมปีกไปไหนหมดพ่อ
เออ มันหลุดเนี่ย
อ๋อปีกหลุด <laughs> ถ่ายขน
ครับ เออถ่าย ก็จะเต็มนั่นแหละ
นะครับ ครับผม เนี่ยข้างล่าง
เออ
อ๋อเพิ่งเทถาดไปแล้วพ่อเนาะ
เออเพิ่งเทพ่อเทสาม
ครับ อันนี้เป็นนกต่ออีกหนึ่งตัว
เออ
นะครับมีคารมไหมล่ะพ่อนกตัวนี้
มีตัวนี้เล่นเล่นดี
ครับผมก็มองดูยากนิดนึงครับเพราะว่าอยู่สูงนิดนึงนะครับโอ้
แพ้ลง
ครับอ๋อไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรครับเอาดูประมาณนี้แหละครับผม นี่ครับก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปดูในกล้องเอา
ครับครับ
นะครับว่าเป็นยังไงค่อยไปดูลายดูอะไรในกล้องอีกนะครับพี่นาในลาย ในกล้องนะครับ ตัวต่อไปเป็น นกฝึก
นกฝึกครับ
กี่ตัวแล้วพ่อได้
ตัวนี้สามตัวนี้สามตัว
อ๋อตัวนี้ได้3ตัวแล้วพี่น้องครับ ขนก็ยัง
เจ้าสองเจ้าสอง
อันนี้2กุกใช่ไหมครับ
สองจุดเต็ม
อ๋อ2กุกเต็ม
ครับเจ้าสอง
มีคารมไหมพ่อนกตัวนี้
ไม่ค่อยมีอาจารย์ เป็นนกโล่งๆ
จะเป็นนกโล่งๆนะครับ
ครับ แต่ผมชอบนะ
พ่อ
มันชัดเจนดี
ครับ นะมันก็จะถ่ายขนครับนกช่วงนี้
ครับ
ครับ
ลูกค้าขนด้วยหน่อยอาจารย์
นี่แหละนี่แหละ อันนี้ก็นกแบ่งมาหรือคัดเองพ่อ
อันนี้คัดเอง
คัดเองนะครับโอ้แสดงว่านกฝึกคัดเองหมดเลยตอนนี้ครับผม
คัดเอง ครับ
โอ้โห
นกต่อ แบ่งบ้าง
ครับก็ไม่ได้ซื้อแล้วเนาะพ่อช่วงนี้เนาะหรือว่ายังไง
ไม่เอาแล้ว
ครับมีแต่แบบว่าต่อมาได้แล้วก็คัดเองนะครับ
คัดเอง
อันนี้อีกหนึ่งตัวนะครับหมดแล้วเนาะพ่อเนาะนกที่เป็นนกหลักๆเนาะ
หมดละเริ่มนกใหม่
นะครับ อ๋อฝั่งนี้จะเป็นนกใหม่
นกใหม่
นะครับ นี่ครับเมื่อกี้ตัวนี้ขันนะครับตอนเทียบคูนะครับ
ครับครับ
ตัวนี้ขันขึ้น1กุกใช่ไหมพ่อแต่ว่าเสียงยังไม่เต็มครับพี่น้องครับ
ครับหนึ่งกุก เสียงไม่เต็มเสียงกลางอะไรจ้ะ
ได้ประมาณไหนพ่อประมาณ
ประมาณเดือน วันที่2 มกราเอ้ย
โอ้นี่ไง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  นะครับนี่แหละ2 มกรานะครับผมโอ้โหขันแล้วนะครับ
ครับ ครับขันครูแล้ว
ครับนี่แหละ
จดครูจดอะไรแล้ว
เทียบคูแล้วด้วย
ครับ
โอ้โห แต่เสียงยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะพี่น้องครับเสียงมันไปได้อีกอะนะครับคือเราฟังแล้วเราจะรู้ว่าเสียงมันไปได้อีกนะครับ
ไม่เต็ม
นี่คือ1ตัว นะครับ นี่1ตัว อันนี้ยังไงพ่อเนี่ยตัวนี้ก็นกใหม่เหมือนกันได้วันที่อะไรพ่อเนี่ย
ตัวนี้ เจ้าแสะเอ้ยเจ้าอลิวนั่นแหละ
เอ้าเหรอ
นี่ตัวนี้
อ๋อนี่นก ใหม่อีกนะเขียน
ตัวนี้เสียงกลางไปหาใหญ่อาจารย์
กลางไปหาใหญ่
ครับ
นกโซนนี้เหมือนกัน
ครับ
อันนี้คัดไว้แล้ว
คัดเอง
โอ้โหปีวันที่ไหมล่ะพ่อ
วันที่25 ธันวา
25 ธันวา 64เมื่อกี้นี่
65เอ้ย65แหละ
ฮะ
65เออ64หรือ 65 เออ 64 64
64 ครับ 64 ครับเมื่อกี้นี่ธันวาเมื่อกี้ 64ขันแล้วยังพ่อ
เออ64 ขันแล้วจดครูแล้ว
โอ้เทียบครูแล้วด้วยโอ้แสดงว่านกแถวๆนี้นี่ ขึ้นเร็วนะครับพี่น้อง
ไม่ขึ้นเรื่อยอยู่เลย
บ่อเดียวกันไหมพ่อกับนกตัวแรกหรือคนละบ่อ
คนละบุ
คนละบ่อเนาะ นะครับโอ้โหละนี่นะพี่น้องครับนกก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ก็ คัดเองถ้าส่วนใหญ่แล้วนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ไม่ค่อยซื้อแล้วทีนี้
ครับ
ก็อย่างนี้แหละก็ถึงเรียกว่า
ครับ
เซียนนก
ถ้าเฮาคัดเองเฮารู้ใจมัน
เป็น ครับ ครับ
ครับว่ามันอยู่จังใดกับเฮามันสิทำจังใดกับเฮา
ครับ
ครับเอาของเขามาแต่เฮาบ่มั่นใจ
ครับ
เอามาแล้วเฮาก็
มันจะเป็นเหมือนที่พ่อว่าแหละที่ว่าบางทีมันเก่งบ้าน
เป็นทำแม่งมัน แม่นครับอาจารย์ครับครับ
ไปป่ามันไม่เก่งนี่แหละประเด็นเลยล่ะการซื้อนกต่อจะไปเป็นจะเสียตรงนี้แหละนะครับก็คืออยู่บ้านนี่ขันดีแล้ว
ครับ ครับครับครับนั่นแหละ
พอไปอยู่ป่าไม่เล่น
ครับ
นั่นแหละครับมันเป็นนกที่
อันนี้ที่พ่อได้มานี่ออกมาซุมนี่พ่อไปตอมเขาพ่อ
โอ
ไปน้ำกันเลย
้
ไปน้ำกันเลยครับซุมนี่
ไปเห็นหน้างานเลย
ซุมซื้อมาไปน้ำกันเลยไปหนางานน้ำกันเลย
เห็นหมดเลยว่าเล่นยังไง
ครับ
ค่อยควักตังค์ซื้อ
ครับไปเอาเลย
เท่าไหร่ก็ซื้อทีนี้พอเห็นแล้ว
ครับ เนี่ย ตัวริ้วอ่ะ
ครับ
ผมซื้ออยู่กลางป่าเลย
โอ้
ตอนไม่กินข้าวกันนี่
เห็นเลย ครับ
คือไปกันหาโต มันจะได้มันตัวเดียว พอซื้อเลย
อ๋อตัวหลิวที่ผมดูตัวแรกอะเนาะ
ครับตัวริ้วอ่ะ
แล้วก็มาดูเจ้าแซมเมื่อกี้เนี่ยนะครับอ๋อก็คือมีความหมาน
ครับครับครับเนี่ยตัวริ้ว ครับคือมันหมานก็ทุกตัวไปเหมือนกันนะ
มันจะ
ไปเหมือนกันหามันได้ผู้เดียวอ่ะ
หรือไปครั้งอื่นเขาได้มันก็มีแต้มใช่ไหมพ่อมันก็มีแต้มให้
ครับมันมีแต้มก็เขาพอแล้วเอา
ครับ พ่อก็เลยหลงเสน่ห์นกหลิวเลยใช่ไหมครับตอนเนี้ยคือพูดง่ายว่าเจอหลิวตันนี่คือเก็บเลยตอนเนี้ย
ครับครับครับ ครับ ครับ
ครับ
พ่อจะได้ยักตัวมันเป็นสาม
อ๋อหลิวตันทั้ง3ตัว
ครับคือพ่อ
ครับ อันนี้ก็คือ
คือพุทโธธัมโมสังโฆ
โอ้โหมีสูตรอยู่ใช่ไหมครับนี่พุทโธธัมโมสังโฆ3 เลยนะครับ
ครับครับ ครับสามครับ
หลิวตัน3เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อเป็นสูตรส่วนตัวแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้ นะครับผมเพราะว่าแต่ละสูตรนี่ก็คือแต่ละเซียนนี่ก็จะมีสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมาเองในใจ
ครับ
นะครับ มันจะมีอยู่นะครับ
ครับ
มันจะมีลึกๆอยู่นะครับ
ครับ
เอาละพี่น้องครับก็ถือว่าวันนี้ คุ้มค่านะคุ้มค่าเกินราคาเลยแหละวันนี้นะครับ ได้มา ดูนะครับ แล้วก็มาได้ศึกษา เกี่ยวกับ พ่อที่เคยเลี้ยงนก คูคนนะนกเล่นคนนี่แหละนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เช่นเคยก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ ผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับคุณพ่อเอกนะครับ ไปก่อนครับพ่อเอกครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ